น้ำหนักคุณแม่ขณะตั้งครรภ์ควรจะเพิ่มเท่าไหร่ก่อนจะฟังคำตอบ กดติดตามกดหัวใจกดเป็นรายการโปรดแล้วมาฟังกันเลยค่ะ เหตุผลที่คุณแม่ควรจะทราบนะคะ ว่าน้ำหนักตลอดการตั้งครรภ์คุณแม่ควรจะเพิ่มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำหนักเราเพิ่มมากจนเกินไปนะคะ คุณแม่ก็จะเสี่ยงต่อภาวะเบาหวานนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ลูกตัวโตนะคะ แล้วก็คลอดยากหรืออาจจะเสี่ยงต่อเสียชีวิตในครรภ์ได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวของคุณแม่นะคะ เพิ่มน้อยจนเกินไปนะคะ ลูกเรานะคะก็จะเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตช้าในครรภ์นะคะ หรือลูกตัวเล็กเกินไปนะคะ เสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้เกณฑ์นะคะคือ BMI นะคะ มาใช้ประเมินนะคะ ว่าคุณแม่ควรจะน้ำหนักเพิ่มเท่าไหร่ค่ะ วิธีการคิด BMI ก็ง่ายมากเลยนะคะ คือใช้น้ำหนักตั้งนะคะ อย่างเช่น 50 ตั้งหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะ ก็อย่างเช่นน้ำหนัก 50 หารด้วยส่วนสูงเป็น 160 ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ 1.6 คูณ 1.6 นะคะ ได้เท่าไหร่ 2.56 ใช่ไหมคะ แล้วก็เอา50 ตั้งหารด้วย 2.56 ก็ได้เท่ากับ 19 ทีนี้เราก็มาประมวลค่าของ BMI ค่ะสำหรับกลุ่มแรกนะคะ BMI น้อยกว่า 18.5 นะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่คุณแม่มีภาวะน้ำหนักน้อยหรือว่าตัวผอมนะคะ ก็ควรจะเพิ่มน้ำหนักเยอะนะคะ ก็คืออยู่ที่ 12 ถึง 18 กิโลนะคะ หรือเฉลี่ยประมาณสัก 15 กิโลค่ะ ซึ่งในไตรมาสแรกหรือว่าช่วง 1-3 เดือนแรกคุณแม่อาจจะแพ้ท้อง น้ำหนักไม่ขึ้นเลย หรืออาจจะขึ้นประมาณ 1-2 โลก็ไม่เป็นไรนะคะ พอคุณแม่หายแพ้ท้องแล้วเราค่อยเพิ่มน้ำหนักได้ค่ะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะคือ BMI 18.5 ถึง 25 นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าน้ำหนักเดิมก็คือปกติอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ 11 ถึง 16 กิโลตลอดการตั้งครรภ์ค่ะ ซึ่งคิดเฉลี่ยก็ประมาณสัก 12 กิโลนะคะ ซึ่งในช่วงแรกนะคะ 1-3 เดือนแรกเราก็สามารถเพิ่มได้ประมาณ 1-2 กิโล หรืออาจจะไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้หลังจากแพ้ท้องแล้วก็เพิ่มนะคะ ช่วงในไตรมาสที่2นะคะ อาจจะเพิ่ม 5 กิโล ช่วงไตรมาสที่ 3 อีก 5 กิโลค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะ มี BMI อยู่ที่ 25 ถึง 30 นะคะกลุ่มนี้นะคะ คือน้ำหนักตลอดการตั้งครรภ์นะคะ สามารถเพิ่มได้ที่ 7 ถึง 12 กิโลนะคะ หรือว่าเราคิดง่ายๆเฉลี่ยที่ 10 กิโลค่ะ กลุ่มที่ 4 กลุ่มสุดท้ายคือ BMI มากกว่า 30 นะคะ กลุ่มนี้ควรจะต้องมีการแบบให้น้ำหนักขึ้นแต่ไม่ให้มากนะคะ คือให้อยู่ประมาณ 5 ถึง 9 กิโลนะคะ ตลอดการตั้งครรภ์ คือไม่ให้ลดน้ำหนักนะคะ แต่ให้น้ำหนักไม่ให้ขึ้นมากจนเกินไปค่ะ ซึ่งคนท้องนะคะ น้ำหนักควรจะเพิ่มทุกคนนะคะ แต่ว่าไม่ควรลดน้ำหนักนะคะ ควรให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ตาม BMI ที่แจ้งไปนะคะ ซึ่งในขณะที่มาฝากครรภ์นะคะ เขาสามารถรู้ไหมว่าลูกเราจะน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถประเมินคร่าวๆได้จากการใช้สายวัดนะคะ วัดหน้าท้องตอนตรวจท้องนะคะ แล้วก็จากการที่อัลตราซาวด์ซึ่งเขาก็จะอัลตราซาวด์น้ำหนักเด็กนะคะ แต่ในช่วงแรกๆที่คุณแม่ยังแพ้ท้องอยู่น้ำหนักก็อาจจะไม่ขึ้นมากนะคะ แต่เขาจะเริ่มมีการประเมินนะคะว่าน้ำหนักเด็กโอเคไหมตอนในช่วงประมาณ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ